รถต่ำตอ ตาแตก
<laughs> ต่ำตอยังไง
ต่ำตอตาแตกเลยพี่น้อง รถคันนี้ครับพี่น้อง ต่ำตอมานะเบิ่งดิ มันก็แตกแตกที่นี่เอาซิลิโคนมาใหญ่ซิลิโคนบ้านใดบ่นี่เว้ยเป็นเยอะเอ้ยบอกเลยก็เป็นตาหนาย
<laughs>
เบิ่งดิล่ะนี่มันต่ำตอมาตาแตก
โอ้ตาหลุดเลยบ่
อืมไฟตาแตกนะตอนนี้มันยับยูยี่อันนี้เปลี่ยนใหม่ซิลิโคนตรงนี้เปลี่ยนใหม่นะอันนี้ยับยูยี่แตกปุ๊บ นะ ดูดิแตกมันนี่ เทียบดีๆกับอะไรดิถ้ามันถ้ามันสิเปลี่ยนเนาะไททันมันเป็นชุดเงาเวลาเปลี่ยนมันก็คือสิเปลี่ยนมองพี่มันก็สีเงามันเป็นชุดมัน
อืม อ่า
คือสีลายตัง
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนใจครับ ว่า
ยังไง
ว่าสิเปลี่ยนตอนแรกว่าสิเปลี่ยนไปยึดแมงเลย
อ่า
เออ
<laughs> หยุดแดงเลย
เออปล่อยยึดแมงเลยเมื่อกี้ล่ะเอ้าภาษาแกแสดงว่าออกมานี่บ่ได้เฮ็ดประกันหรือจังได
เออ
เออเพราะว่าเอาค่างวดถูกผมไม่ทำประกันก็ได้พี่
อาจจะเป็นคนขี่ไม่มีใบขับขี่
เออไม่มีใบขับขี่อีกหลายกรณีเลยพี่น้องคิดเห็นจังไดลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเพื่อเสียยาสิได้ไม่เห็นเป็นความหูให้ครับหลายกรณีคือหนึ่งผู้ขับบ่มีใบขับขี่สองรถบ่เฮ็ดประกันตอนออกครับ
เออ อ่า
ไม่เอาไม่เอาประกันเพื่อให้ยอดไอ้ที่มันถูกจับไปให้มันถูก
ไม่เอาเอาเจ้าของแต่ง
เออ เอาแต่ของแต่งแต่งอีหลีล่ะฝากระโปรงก็แต่งแม็กก็แต่ง
<laughs> พ่อก็แต่ง
เออทอก็แต่ง
เออ
คำซี่แมงก็แต่งอีกเออเอาแต่ของแต่งเออส่วนประกงประกันผมไม่เอาเรียบร้อยครับ
เออ <laughs> ผมขับรถเทพอยู่แล้ว
แมนที่นี่
<laughs>
คือสีคือสีจังสันล่ะบ้างพอชนมาปุ๊บนี่แหละเอ้า ประกันกับไปเหตุงานให้อ้าวเห็นบ่ เออประกันไปเหตุงานให้สุดท้ายปอยุดอ่ะพี่น้องเบิ่งอ่าคานมันมันไม่ชนชนมาหอดพี่ไงมันชนเคมของพี่นะอ่าอยู่ครบชัดเจนนะอ่าหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงเดิมรถไม่มีเป็นไรตรงนี้ แต่ว่าชนแรงจนไอ้ฝาหม้อน้ำมันหายเลยอ่ะ
<laughs> กระเด็นเลยบ่
เออ แรงบ่แรงสะเทือน
<laughs>
สะเทือน เปะ
เออ
อืม
น้ำแตก
น้ำแตก
<laughs>
พวก อืมออกตามเมาพี่นะ แล้วจนแบบเซ็นเซอร์เสีย
เออ
พี่น้องดีนะแม็กไม่เป็นอะไร นะเพราะมันคงเสียดายของแต่ง
นี่ติดตามมาจาก
เออเอฟ
เฟซบุ๊กจ้าวะ <laughs>
ซี เอฟซี สวัสดีจ้า นี่จนพ่อทอดไฟถุงลมมันโชว์ครับพี่น้องนะเห็นบ่
เออ
เออสันนิษฐานด้วยเกียรติ ของการขายรถ อ่ะ
ยังไง
น่าจะเซ็นเซอร์เสีย
อ่า
บน
เซ็นเซอร์มันทำงานหรือเปล่ามันตำตรงนั้นอ่ะ
มันน่าจะต่ำถุงลมอาจจะไม่แตกหรอกถุงลมใช้งานไม่ได้
อ่า อ่า อ่า
เออเพราะว่าบริษัทไม่ได้ใส่ไว้ให้
<laughs> ว้าวไปอีก <laughs> เดี๋ยวเขาดูคลิปนี้กัน
หยอกเดี๋ยวเขาฟ้องกูกูหยอกกูหยอก กูหยอกนะ เดี๋ยวก็ดูคลิปกูโดนฟ้อง
เอาถุงลมปลอมใส่
ถุงลมปลอมใส่มันเลยไม่ทำงาน เอ้า
มันอาจจะตำไม่แรงก็ได้ มันเลยไม่แตกเออ
เอ่อตามไม่แรงตามไม่แรงพี่น้องคิดเห็นเช่นไรนะครับในกรณีแบบนี้ประกันไม่ทำ คนขับไม่มีใบขับขี่ไม่ได้รับเคลมเพราะว่าถ้าเปลี่ยนทั้งชิ้นเนี่ยแพงนะนะอาจจะหลักร้อยหลักพัน
อืม อ่า
ของเราอันนี้พอมีกำลังแต่กับเขาไม่มีเพราะว่าแต่งแต่งหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วมันเป็นตำพอดีแล้วไม่มีตังค์
<laughs>
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะอาคิดเห็นเช่นไรว่ากันอีกทีหนึ่งเอ้าแชร์ด้วยครับวัยรุ่นแจ๋ว